คำพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 โดยคณะโหราศาสตร์ไทยร่วมสมัย ผู้เกิดวันอาทิตย์ พลังผู้นำกลับคืน แต่ต้องรู้จังหวะ ความรัก คู่รักมีแนวโน้มเข้าใจกันมากขึ้นหลังผ่านความขัดแย้ง พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นจะได้ผล ผู้โสดจะมีคนชวนคุยที่มาจากสายงานเดียวกัน อย่ารีบตัดสินใจ การเงิน รายได้จากงานหลักชัด แต่รายจ่ายเพื่อภาพลักษณ์ยังสูง เน้นเก็บมากกว่าขยาย ศัตรู คนพูดเร็วแต่ไม่ทำจริง อย่าใส่ใจเสียงนอกใจ ภาพลักษณ์และเสน่ห์ สี ทอง หรือส้มอมน้ำตาล ช่วยเสริมอำนาจและความอบอุ่น โชคลาภมาจากการตัดสินใจกล้าแต่มีสติ เลข 139 เวลามงคล 9:30 ถึง 10:20 นาฬิกา สุขภาพ ระวังไมเกรนและแสงจ้า เคล็ดเสริมดวง ถวายเทียน หรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง ผู้เกิดวันจันทร์ อ่อนไหวแต่เข้าใจคน ความรัก ดาวจันทร์เด่น วันนี้โรแมนติกแต่คิดมาก คู่รักควรฟังกันด้วยใจ ผู้โสดมีเกณฑ์เจอคนพูดหวานแต่ยังไม่แน่ชัด ให้ดูนานๆ การเงิน มีรายจ่ายเพื่อบ้านของใช้ แต่ได้รับเงินช่วยเหลือกลับมา เล็กๆศัตรู ความคาดหวังเกินจริง และความลังเล ภาพลักษณ์และเสน่ห์ สี ฟ้าอ่อนหรือขาวมุก เสริมพลังสงบทำให้คนรอบข้างไว้วางใจ โชคลาภมาจากน้ำใจและการช่วยเหลือผู้อื่น เลข 2 6 9 เวลามงคล 19 10นาฬิกาถึง 20นาฬิกา สุขภาพ ควรดื่มน้ำเยอะ พักผ่อนให้เพียงพอ เคล็ดเสริมดวง ใส่บาตรน้ำหรือดอกบัว เสริมพลังจิต ผู้เกิดวันอังคาร แรงแต่มุ่งมั่นต้องมีสมดุล ความรัก คนมีคู่จะขัดกันเล็กน้อยเรื่องเวลา อย่าใช้น้ำเสียงแข็ง ผู้โสดจะเจอคนพูดตรงถูกใจ แต่ต้องดูระยะยาว การเงิน มีรายได้จากผลงาน แต่ใช้เงินเร็ว หมั่นกันสำรองไว้ก่อน ศัตรูคืออารมณ์และการเร่งผลควรผ่อนจังหวะ ภาพลักษณ์และเสน่ห์ สี แดงเข้ม ดำ หรือเทาเข้ม ช่วยเสริมพลังและความมั่นใจ โชคลาภมาจากการเดินทางสั้นๆ เลข 3 5 8 เวลามงคล 13:20 ถึง 14:10 นาทีสุขภาพ ระวังกล้ามเนื้อ ข้อเท้า และอุบัติเหตุเล็กๆ เคล็ดเสริมดวง ทำบุญโรงพยาบาล หรือให้เลือด ลดพลังร้อน ผู้เกิดวันพุธ วันของการตัดสินใจและความชัดเจน ความรัก คู่รักกลับมาสื่อสารดีขึ้น เพราะกล้าเปิดใจ ผู้โสดอาจได้รับการติดต่อจากคนเก่าที่อยากคืนดี การเงิน เหมาะกับการเจรจา เปิดดิว หรือประชุมสำคัญ โชคดีเรื่องเอกสาร ศัตรูคือความลังเลและคนชวนพูดเรื่อยเปื่อย ภาพลักษณ์และเสน่ห์ สีเขียวมิ้นท์หรือฟ้าใส ช่วยเพิ่มสมาธิและความเป็นมิตร โชคลาภมาจากข้อมูลข่าวสาร เลข 459 เวลามงคล 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา45 นาที สุขภาพ ระวังตา คอ ไหล่ จากการจ้องจอ เคล็ดเสริมดวง จากโต๊ะทำงานใหม่ หรือวางแจกันดอกไม้สด ผู้เกิดวันพฤหัส คิดลึกเป็นพิเศษ ระวังวิตกเกินไป ความรัก ความเข้าใจจะเกิดจากการฟัง ไม่ใช่การสอน ผู้โสดเจอคนต่างวัยที่ให้แรงบันดาลใจ การเงิน มั่นคงแต่ยังไม่ควรลงทุนใหม่ในวันนี้ เก็บข้อมูลไว้ก่อน ศัตรู ความเชื่อเดิมๆที่ไม่ยืดหยุ่น ภาพลักษณ์และเสน่ห์ สีเหลืองนวลทองอ่อน ช่วยเสริมความอบอุ่น และความน่าเชื่อถือ โชคลาภมาจากผู้ใหญ่ เลข 174 เวลามงคล 2 ทุ่ม 30 นาทีถึง9 โมง 20 นาที สุขภาพ ระวังระบบย่อยและความดัน เคล็ดเสริมดวง ไหว้พระครูบาอาจารย์ หรือผู้ใหญ่ที่นับถือ ผู้เกิดวันศุกร์ ศุกร์ส่องแสงรักและแรงบันดาลใจ ความรัก โรแมนติกสุดในรอบสัปดาห์ ผู้โสดมีคนแอบมอง คู่รักมีเกณฑ์คืนดีหลังเข้าใจผิด การเงิน มีรายรับจากงานศิลป์ รีวิว ขายของ แต่หมดเร็ว เก็บสำรองไว้ ศัตรูคือความใจอ่อนกับคนที่พูดเก่ง ภาพลักษณ์และเสน่ห์ สี ชมพู พีช ขาว ช่วยเสริมพลังเสน่ห์ และโชคด้านมนุษยสัมพันธ์ โชคลาภมาจากการเดินทางหรือพบเพื่อนเก่า เลข 6 6 3 เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา45 นาที สุขภาพ ระวังระบบน้ำตาลและอาหารรสจัด เคล็ดเสริมดวง ให้ดอกไม้หรือขนมกับผู้อื่น เรียกพลังสุข ผู้เกิดวันเสาร์ นิ่ง สุขุม แต่มีพลังภายในสูง ความรัก คู่รักจะอบอุ่นจากการร่วมมือกันเรื่องบ้าน หรืออนาคต ผู้โสดมีแนวโน้มเจอคนจริงจัง การเงิน เก็บได้ ดี แต่ยังไม่ควรเสี่ยงลงทุน ผลจะเห็นช้าแต่ชัวร์ศัตรูคือความคิดซ้ำกับอดีตที่ยังไม่ปล่อยวาง ภาพลักษณ์และเสน่ห์ สี เทาเข้ม น้ำเงิน หรือม่วงเข้ม เพิ่มพลังมั่นคงและลึกลับ โชคลาภมาจากสิ่งของเก่า หรือคนต่างถิ่น เลข 802 เวลามงคล 20:15 นถึง 21 นาฬิกา สุขภาพ ระวังหลัง ขา และความเครียดสะสม เคล็ดเสริมดวง จุดธูปบูชาบรรพบุรุษหรือสวดมนต์ก่อนนอน สรุปพลังรวมของวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 พลังหลักของวัน ดาวพุธและดาวศุกร์ให้พลังสื่อสารและเสน่ห์ แต่ต้องระวังอารมณ์แปรปรวน สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง การพูดประชด และการตัดสินเร็ว สิ่งที่ควรทำ สื่อสารด้วยเหตุผล ทำสิ่งที่ค้างคาให้จบ สีมงคลรวม เขียวมิ้นท์ทองอ่อน ชมพูอ่อน เลขเด่นรวม 3 5 9 ทิศโชคดี ทิศตะวันออก เวลามงคลรวม 9-10 นาฬิกาและ 19-20 นาฬิกา